อ่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สู่สุคนเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาตำหมักกล้วยพ่อแม่พี่น้องไอ้กล้วยทันนี่เนาะ หรือว่ากล้วยตานีบ่บางคนเอิ้นก็ บางหลายคนก็คือสิฮู้เนาะพี่น้อง มันสิเหลือบๆนิดจักหน่อยพอตอก แสงแดดเนาะนี่ ตำบ่หลายพี่น้องมีสามหมากเนาะเฮาสิใส่ส้มมันพี่น้อง มะขามน้อยนี่เนาะใส่ส้มก็มะขามส้มเนาะ บ่มีส้มมักนาวพี่น้องเอ้ยส้มมักนาวเบิดเด้เนาะเฮาก็จะมาตำกันเลยตำส้มหมดก่อนเนาะ มักพริกเฮาตำเลยแหละพี่น้องเอ้ย ตำส้มก่อนตำมะขามน้อยแล้วก็สิ เอามะกล้วยลงกำลังพี่น้อง มะกล้วยทานี่ปลูกเองนี่เนาะ หมากตึงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หมากตึงหมากงามได้มีเติบอยู่ หากะบักเนาะหากะตัดตอนเว้นนี่ ตอนนี้ค่ำแล้วสี่ห้าโมงแลงนี่เนาะ ตำบ่หลายยังกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยกินผู้เดียว ตำประมาณสองสามหมากเอา กับตอนนี้เนาะตอนมันสิค่ำเฮาบ่อยากปานใดนะ คิดอยากแต่มันบ่อยากแฮงปานใด คันว่าตอนเที่ยงนั้นมันสิกินหลายเนาะ เฮาก็สิเอามีดจักในนี้เลยพี่น้องเอ้ย ตำประมาณสองสามหมากพอบัดนี้ หมากงามงามพี่น้องเอ้ยให้คนอื่นนำแน่เนาะให้หมู่คู่นำแน่
อืมมันเอามันไปใส่อี เด็กเหรอ
หลาย หลายวีอยู่พี่น้องเครือหนึ่งเนาะ ปีนี้บักสามเครือเลยพี่น้องเอ้ยกล้วยทานี กล้วยทานีปลูกในสวนเนี่ยเนาะ หมากตึงงามงาม บางคนเพิ่นก็ไปตำขายเนาะในห้างขายนะห้างขายตำขายตำมีตำทะเล ตำมั่วตำหยังต่างๆเนาะตำข้าวปุ้นตำมีแหละ แล้วมันสิมีตำมันกล้วยทานีนำพี่น้องบางห้างเนาะ ก็ตำขาย มากินลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย มักนาวบ่มีแต่ว่ามีมักนาวนี่คักอยู่มันสิเข้ากันคักแน่เนาะ มีมักนาวบ่มี กล้วยทานีมันเป็นแต่เหิงเติบใดเนาะมันจะแก่เติบใดในมันจะแก่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาตำใส่กับผักกะแยงอ่อน ผักกะแยงอ่อนผักกะแยงอันนี้เฮาก็ตำใส่เลยก็ได้เนาะมันจังหอมบางคนก็สิคุยเอา แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็สิตำใส่กับกระปูน้อยเนาะตำดิบ แต่ว่าบ่มีกระปูดอกก็บ่ได้กินดิบนำเนาะก็เลยบ่อยากกินบ่เลยบ่อยากเอามา บางคนเพิ่นกินดิบก็สิเอากระปูมาตำใส่ บางคนก็สิตำปีกล้วยเนาะหมากกล้วย ตำประมาณสามหมากมื้อนี้ หลายหลายงามช่ำพี่น้อง ตะกี้ตอนปลูกคิดว่าเป็นกล้วยอันชุกเฮาเนาะกล้วยชุกธรรมดากล้วยชุกเดี๋ยวเฮามากินด้วยนะ ถ้าเป็นกล้วยทานีถ้าว่ากล้วยทานีนี่ได้แต่มันเป็นเนี่ยเฮามา ตำส้มตำเมี่ยงเนาะ มันชุกก็ชุกอยู่แต่มันกินบ่แซ่บคือกล้วยชุก เฮาธรรมดา พอดีในสวนมีกล้วยทานีเบิดพี่น้องบ่มีกล้วยชุกเนาะ โอเคเฮาสิมาตำกันเลยบัดนี้ ตำครกน้อยๆนะพี่น้อง ตำให้มันมุนจักหน่อยก็สิเอาเครื่องปรุงใส่เลยเนาะ เครื่องสมเมี่ยงบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย ตำเองเนาะกินเอง บางมื้อก็สิกินส้มมะข้อเนาะ บางมื้อก็สิกินกล้วยทานี แต่ว่ามันผาดพี่น้องกล้วยทานีเพิ่นเอิ้นเมี่ยง เนี่ยมันผาดมันหยังเนี่ยเพิ่นสิเอิ้นเมี่ยงเนาะในบ้านนอกบ้านนาเฮา เนี่ยมันส้มเนี่ยเพิ่นก็สิเอิ้นกินส้ม กินส้มกินเมี่ยง คันเพิ่นเอิ้นเมี่ยงเนี่ยแม่นมัน แนวที่มันส้มมันผาดนะพี่นะคือกล้วยทานีมันผาดเนาะเนี่ยเฮาเอา ส้มเอาหยังใส่เพื่อให้มันแซ่บ ให้มันแก้ มันแก้ความผาดนั่นออกมา ตอนนี้ก็ค่ำเลยนะ แต่ว่าคิดอยากเนาะส่วนหลายเพิ่นกินส้มกินเมี่ยงยามตอนเที่ยง ตอนสิบเอ็ดสิบสองโมงนี่แหละ ตอนนี้นะค่ำเลยเนาะ สี่ห้าโมงแลงอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย โคกกับโคกน้อยออกน้ำ โอเคเราก็สิมาใส่แป้งนัวก่อนเลยเนาะ นี่ ผงชูรส ใส่ลงไป นี่มาใส่ปลาเดะพี่น้องปลาเดะอันนี้เนาะปลาเดะเป็นโตห่อเนี่ยบ่แม่นปลาเดะปรุงอันนี้ปลาเดะปรุง ใส่ปลาเดะเป็นโตเอามานี่ มะนาวกับบ่มีเนาะแต่ว่าเพิ่นตำอยู่ในห้านเพิ่นสิใส่หลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นมะเขือมะเล่นเนาะมะนาว มันก็มีหลายอย่างอยู่ดอก จานหนึ่งสิบ พันสิบห้าพันหรือว่าเศร้าพันเพิ่นอยู่ในห้านพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นมีเครื่องใส่หลาย มะกล้วยละหมากสองหมากนี่เนาะ ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยนี่ ใส่น้ำตาลน้อยหนึง สิได้แต่มันบ่มีหมักนาวมันบ่หอมเนาะ นี่ก็ผักขะแยง นี่ผักขะแยงอ่อนพี่น้องเก็บมาเมื่อวานนี่เนาะหอมหอม ผักขะแยงใหม่ๆเลยสิตำใส่เครื่องนึงเดี๋ยวก็ไว้คุยกินน้ำ ว่าตำใส่เพื่อให้ความมันหอมพี่น้อง นี่ ใส่ลงไปเลยก็เบิดเท่านี้แหละเนาะเครื่องปรุง โอเคหลังจากชุบ อืม ตำเรียบร้อยก็ชิมเบิ่งบัดนี้ แซ่บอยู่พี่น้องแต่ยังอยากผ่านอีกนิดนึง บ่พอสม
ไปก่อนสิครับ
เดี๋ยว อันนี้แม่น มะขามเนาะพี่น้อง หนึ่งมะขามไว้ตั้งแต่หึงมะขามสมเลยอะ เดี๋ยวสิมาใส่จักหน่อยนึงมันบ่สมปานใด เพราะว่ากล้วยชนิดมันเป็นนั่น เป็นแต่กินหรือบ่เนาะนี่ เอาไว้แต่หึง กล้วยชนิดมันเป็น กล้วยที่ผาดเนาะ มีอย่างเนี่ยมันผาดแห้ง มันก็เลยต้องใส่สมหลายๆเป็นมะขาม หนึ่งไว้แต่หึงเนี่ย เดี๋ยวใส่แต่ว่าผาดก็บ่ค่อยผาดแห้งไปได้นะพอดีจังบ่เจ็บท้องพี่น้องเลย
ไม่รู้ เออ
อืมเป็นน้ำจุกๆ อืมคกก็คกน้อยๆเลยพี่น้อง อันนี้มันเหี่ยน้ำเบิ่งนี่สิยุบถิ่มน้ำปกน้อยโพด กินกล้วยทานี่จักฮู้มันเป็นหยังเพาะหยังนะ มันแบบ เดี๋ยวใส่นี่ปลาร้าหน่อยหนึงพี่น้อง เดี๋ยวปลาแดกเนาะ แซ่บดังพี่น้องบางคนมัน ห้ามบ่เอาอันพี่ช้างออกเลยพุ่นเนาะ มันก็เลยแซ่บดังโอเคพอบัดนี้ กินได้แซ่บเนาะบัดนี้ ถกใส่ถ้วยกันเลยพี่น้องเอ้ย เทใส่ถ้วยกันเลยนี่ถ้วยกะ เก็บมาใส่
ลงทางเสีย
นี่เนาะพี่น้องตำแล้วไปทีเรียบร้อย เทใส่ถ้วยเลย มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เบิ่งเบิ่งหน้าตานี่พี่น้องเอ้ยใส่เบิ่งใกล้ๆเนาะนี่ สิประมาณนี้แหละโอเคมาเบิ่ง มากินนำกันกินข้าวนี่ได้เนาะ มาให้ปิดกล่องแป๊บนึงพี่น้อง
นี่เนาะอย่าสร้าง
โอเคนะพ่อพี่น้องตอนนี้เราก็สิมากินกันเลยเนาะ นี่ก็สิแม่นหมักกล้วยกล้วยไทนี่ที่เราตำเนี่ยพี่น้องงามงามเบิ่งเลยพี่น้อง นี่เนาะกล้วยตานีหรือว่ากล้วยตานีหลายคนหลายคนเอิ้นก็เป็นลายวีอยู่เนาะใส่ถุงยางไว้นี่พี่น้องเลย ลายวีเป็น น้ำนี่จักวีวะเบิ่งก่อนสอง สี่ห้าหกเจ็ด พอดีแปดเก้าวีสิบวีเนาะพี่น้องเนาะโดย เพื่อหนึ่งงามงามเนาะตึงผัก ผักขะแยงเฮาก็หลายหลายนี่ โอเคมากินเลยพี่น้องเลย ผักขะแยงคุยก่อน เนาะผักขะแยงเฮาบ่ได้ตำใช่ตัวนี้สิมาคุยเอา ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้เอาไปสั่งมาโต้งอีกเนาะกินแบบ ถือถ้วยกินเลยนะ นี่ผักขะแยง อืม หอมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินกัน กินคนเดียวเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็บ่อยู่อ้ายก็ ไปช่วยช่วยเพิ่น อืม แซ่บหอม หอมผักกะแยง มันสิมีผัดผัดชมๆหวานๆจักหน่อยพี่น้อง มาเลยพ่อพี่น้องกินนำกัน อืม แซ่บๆบ่เผ็ดปานใดเนาะใส่หมกพริกชงชำหมากน้อยๆบางเทื่ออยากแห้งตามฮอดกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกโดดมันเยอะคอยเบิ่ง
แม่แม่
โคตรมันเลียวเบิ่ง
อย่างมกรา
อาราแบมสิกินมากล้วยชะนีให้คนเบิ่ง
อืม
อ่านบ่ เมื่อวานเท่นบ่กิน อ้าวโดดเบิ่งโอ้ยสิเบิ่งแม่มึงเนาะ
อื ม
มันแนมอีกแล้ว
แซ่บหลายพี่น้องเลย
ตดตดตด อ่า อ่า
มันน่ะ
อืม
ตดเลยตด ว้า
อืมแซ่บแซ่บ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องก็เลยพอมาจะเลี้ยงแม่ มากินน้ำพี่น้อง ตำกับบัวลายเนาะชงชามอ่ะ
มาหากูยังดี มายังอันนี้
อืมแซ่บเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวพูด ตอบ เอาบ่มียังนั่น บ่มียัง บ่มียังเลยเจ้าโอ้บ่มียังเลย
โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องกินกับใกล้สิเบิดเดี๋ยวพอมันมากินน้ำดังเนาะมาแต่เด้งแบ่พี่น้องเลย แซ่บหลายเนาะตำกล้วยทานี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเลยพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุขคนเนาะสบายดี